ที่ห้องประชุม 501 ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม การป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้ได้จัดกิจกรรมวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน พร้อมอ่านสารจากนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร และร่วมยืนสงบนิ่งไว้อาลัย โดยในที่ประชุมได้รายงานสถิติอุบัติเหตุย้อนหลัง 3 ปีของจังหวัดนครสวรรค์ และค่าเป้าหมายของจังหวัดนครสวรรค์ ปี 2568 โดยมีจำนวนอุบัติเหตุไม่เกิน 20 ครั้ง บาดเจ็บไม่เกิน 18 ราย และเสียชีวิตไม่เกิน 7 ราย ทั้งนี้ได้กำหนดจุดตรวจหลักอำเภอในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี 2568 จำนวน 32 จุด อีกทั้งแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยมีหัวข้อหลักในการรณรงค์ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล และสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย และเพื่อกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัด แนวทางและมาตรการในการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ทั้งนี้มีคำสั่งจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 พร้อมทั้งกำหนดแนวทางการดำเนินการ ช่วงรณรงค์และประชาสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 19 ธันวาคม 2567 ช่วงดำเนินการระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ถึง 9 มกราคม 2568 โดยมีทั้งช่วงก่อนควบคุมเข้ม 7 วัน ช่วงคุมเข้ม 7 วัน และช่วงหลังควบคุมเข้ม 7 วัน อีกทั้งกำชับให้อำเภอ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ประชาสัมพันธ์ในสื่อต่างๆ ให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงสิทธิในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ในช่วงเวลา 72 ชั่วโมงแรกตามนโยบาย เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่